สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนานะครับผมขออนุญาต1คลิปนะครับผมโดยปกติผมจะไม่แทรกคลิปอะไรระหว่างเวิร์กช็อปนะครับผมแล้วก็ไม่ใช่เนื้อหาเกี่ยวกับสอนใช้โปรแกรมของเราด้วย แต่ก็เป็นคอมเมนต์มาจาก ช่องนี้แหละนะครับผมแล้วก็อาจจะตรงกับเคสของใครหลายๆคนที่กำลังจะเรียนจบแล้วต้องไปเกณฑ์ทหารนะครับผมรวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับผมเพราะผมก็ไปเกณฑ์ทหารหลังจากเรียนจบนะครับผมขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ให้ฟังก่อนนะครับผมพี่รอยไถครับคือตอนนี้ผมเรียนจบแล้วต้องไปเกณฑ์ทหารนะครับผมอยากรู้ว่า IT ในค่ายทหารมีไหมนะครับผมเฮ้ยอยากให้ผมนะครับผมแชร์ประสบการณ์นะครับผมเกี่ยวกับเป็นการเป็น dev ในค่ายทหารนะครับผมขอแบ่งเป็นเคสทหารเกณฑ์ทหารกองประจำการก่อนแล้วกัน โอเคนะครับผมสมมติว่าเรา ตอนผมเรียนปริญญาตรีเนี่ยนะครับผมก็ผ่อนผันไปเรื่อยๆนะครับผมจน เรียนจบอะนะครับผมเอาแล้วเอายังไงดีกับชีวิตจะไปสมัครงานที่ไหนเขาก็ต้อง require แบบเฮ้ยผ่านการเกณฑ์ทหารมีจริงๆนะครับผมผ่านการเกณฑ์ทหารคือถ้าเรายังไม่ผ่านเนี่ยแล้วเราไปทำงานเนี่ย มันก็แปลกๆนะครับผมเขาจะรับเพราะว่าเราจะได้ไปเกณฑ์ทหารเราจะลาออกตอนไหนก็มันก็ไวๆนั้นแหละ <laughs> นะครับผมเพราะว่าเรียนจบแล้วมันก็ผ่อนผันไม่ได้แล้วนะครับผมเราก็ต้องมีทางเลือกอยู่นะครับผมว่า เอายังไงดีมีวุฒิป.ตรีสมัครก็เป็น1ปี อ๋อสมัครเป็น6เดือนนะครับผมถ้ามีวุฒิจับได้ใบแดงก็เป็น1ปี นะครับเอายังไงดีเว้ยกับชีวิตตอนนั้น ผมก็เลือกสมัครนะครับผมสมัครได้เองด้วยไม่ต้องมีใครฝากนะครับผมนี่เป็นไงเจ๋งไหมนะครับ <laughs> สมัครมันก็ได้หมดแหละนะครับผมเขาเฮกันทั้งอำเภอนะครับผมเพราะว่าใบแดงมันหายไปใบหนึ่งนะครับผมอ่ะก็ไปเป็นอยู่6เดือนนะครับผมไปเป็นทหารเกณฑ์อยู่6เดือนเรียนจบเมื่อ มิถุนายนนะครับผมก็ไปผลัด2ของทรเนี่ยก็ สิงหานะครับผมก็เลือกให้มันไวที่สุดนะครับผมจะได้ไปทำการทำงานจะได้ไปทำอย่างอื่นสักทีนะครับผมอ่ะก็ไป6เดือน ไปถึงครับในค่ายมันจะแบ่งเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับผมมันก็มีทั้งดีและไม่ดีนะครับผมอยู่ที่เราจะเอาอะไรเก็บเกี่ยวอะไรออกมาจากค่ายนะครับผมไปถึงเขาก็จะมีแบบว่า ตอนฝึกก็ฝึกปกตินะครับผมช่วงสัปดาห์แรกๆก็ฝึกปกติหนักๆธรรมดานี่แหละนะครับผมเป็นทหารใหม่นะครับผมแต่เขาก็จะมีมาถามครับผมว่าเอ้ย ใครที่จบปริญญาตรีมาบ้างนะครับผมเขาจะเอาไปทำอะไรนะครับผมเขาจะเอาคนจบปริญญาตรีไปทำไมคือเขาก็มาหาซาวเสียงดูก่อนนะครับผมเขาก็จะเอาไปขายของไปเป็น PX อะไรเงี้ยครับผมเขาหาคนที่มีองค์ความรู้หน่อยละกันนะครับผมไว้ใจได้ในระดับหนึ่งนะครับผมไปขายของ ไปขับรถให้เจ้านงเจ้านายไปนู่นนี่นั่นนะโอเคประมาณนี้นะครับนี่ผมเองนะนี่ผมเองคลิปด้านหลังนี่ผมเองนะครับผมเป็นอีกช่องหนึ่งนะครับผมเป็นคลิปแรกที่ผมลงของช่องเลยประมาณเมื่อ6ปีที่แล้วนะครับผม ก็เป็นครูฝึกถ่ายไว้นะครับผมครูฝึกถ่ายเก็บไว้แล้วก็มาขายแผ่นซีดีนะครับผมก็ซื้อมานะครับผมก็อยากเห็นบรรยากาศตอนตัวเองฝึกเนาะนี่ตัวผมเองนะครับเนี่ย <laughs> ผมเองนะนั่งคัดฉากอยู่นี่โอเคเขาก็จะเอาคนปริญญาตรีนะครับผมขายของเป็น PX สมมุติเราได้ไปเป็น PX เนี่ยมันทำยังไงเราก็จะมีสิทธิพิเศษหน่อยนะครับผมอันนี้เป็น เป็นความคิดเห็นจากส่วนตัวผมนะ อาจจะไม่ตรงกับที่อื่นหรือค่ายอื่นนะครับผมอาจจะดีหรืออาจจะไม่ดียังไงก็ลองพิจารณาดูเอาเองนะครับผม สมมุติได้ไปเป็นอาวุธปริญญาตรีก่อนเนาะเมื่อกี้เนาะได้ไปเป็น PX นะครับผม PX ก็คือขายของ ขายของก็จะไม่ต้องไปฝึกไปลำบากกับเพื่อนๆนะครับผมก็จะ ทำหน้าที่ขายของอ่ะเติมของขายของนะครับผมจะทำเก็บบัญชีนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับเงินนะครับผมมันจะมีอย่างอื่นอีกนะครับผมให้เช่าโทรศัพท์มือถือให้แบบโทรกลับบ้านอย่างเงี้ยนะครับผมเอาเงินที่ไหนทำ <laughs> เซ็นได้นะครับผมพอเงินเดือนออกเขาก็หักตังค์เงินเดือนประมาณ 7,700 นะตอนผมอยู่นะครับผม 7,700 เฮ้ยตอนนั้นมีเงินเดือนจบมามีเงินเดือนนะ 7,700 แต่มันได้ไม่ถึงหรอกครับผม หายไปตรงไหนก็ค่อยว่ากันแล้วกันนะครับผมมันก็ ส่วนใหญ่หายไปไหนมันก็มาจากเรานี่แหละ ไปเช่าโทรศัพท์โทรกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนาทีละ3 บาท ไปอะไรอีกอะครูฝึกเขาก็จะมีนู่นนี่นั่นมาแจกอย่างกระเป๋าไอ้ด้านหลังเนี่ยนะครับใส่น้ำเนี่ยเขาเรียกอะไรผมลืมหมดแล้วนะครับผม มีเสื้อสวยๆตัดชุดใหม่เท่ๆชุดพรางเท่ๆนะครับผมเขาก็ให้เราเซ็นไว้หมดนะครับผมแต่ก็ตัดกันนะครับผมมีเสื้อมาแจกมีเข็มนู่นนี่นั่นมีใบประกาศนียบัตรไปทำอะไรก็มีให้หมดอะ เก็บตังค์หมดนะครับผมไม่ได้ฟรีนะครับผมเอามาให้เหมือนจะแจก <laughs> แต่ก็ว่าอย่างว่าแหละนะครับผมก็มีค่าใช้จ่ายนะครับมีค่าใช้จ่ายโอเคแล้ว เล่านิดนึงนะครับผม <laughs> เล่าแล้วก็ยาวปกติเล่าให้หมู่กันฟังเพื่อนกันฟัง คือตกรับจริงๆเนี่ยได้ประมาณสัก 2,000 นะครับผมมันก็อยู่ที่การใช้จ่ายของเรานะครับอยู่ที่การใช้จ่ายของเรานะครับผม ทุกเงินเข้า เขาก็หักหมดก่อนมาไม่ถึงเราหรอกนะครับบางคนเนี่ย จะย้ายค่ายอยู่แล้วยังเป็นหนี้อยู่เลยนะครับผมก็ต้องโทรให้ที่บ้านโอนตังมาใช้หนี้ <laughs> มีนะครับมีนะครับผมให้โอนตังมาใช้หนี้นะครับผมป.ตรีไปทำอะไรอีกนะครับผมทำบัญชีนะครับผมเกี่ยวกับ Excel นี่อันนี้ผมประสบการณ์โดยตรงกับผมเลยนะครับผมเขามาถามหาวุฒิคอม เขามาถามหาวุฒิคอม ไอเราก็ยึกยึกยักยักเอาไปทำอะไรเว้ยนะครับผมเขาก็ขู่นะรุ่นพี่เราเขาก็จะขู่รุ่นพี่เขาคือผู้ช่วยครูฝึกนะครับผมเขาก็จะเป็นผัดก่อนหน้าเรานี่แหละที่เขาฝึกเสร็จแล้วเขาก็มาช่วยครูฝึกนะครับผมเขาขู่อะไรเราก็กลัวหมดแหละนะครับผมเขาพูดอะไรเรากลัวหมดแหละตอนนั้นนะครับผม เขาก็ไอเราก็ยึกยึกยักยักไม่อยากจะออกไปไงนะครับผมเอาไปทำงานอะไรแน่เลยนะครับผมก็สรุปก็เอาไปทำบัญชีนะครับเขามาประกาศหาคนแถววุฒิคอมนะครับผม เอาไปทำ Excel เอาไปทำ Excel นะครับผมก็ทำเกี่ยวกับเงินดวงเงินเดือนนะผมก็รู้นะครับผม ก็มีอะไรอีกนะครับผมเรื่องของความ dark <laughs> เล่าแล้วก็ยาวนะเล่าแล้วก็ยาวนะเรื่องความ dark เนี่ยนะครับผม เดี๋ยว ชีวิตในค่ายผมก่อน 2 เดือนแรกเนี่ยจะเป็นทหารใหม่ก็ฝึกนะครับผมพอฝึกทั้งหมด 2 เดือนแรกก็จะเป็นเรื่องของการย้ายค่ายนะครับผม มันไม่เหมือนทบแล้วกันไม่เหมือนที่อื่นแล้วกันนะครับผมไม่เหมือนที่อื่นนะครับผมเพราะว่าย้ายจากศูนย์ฝึกทหารใหม่ที่บางสะเลเนี่ยพอฝึกเสร็จ2เดือนก็ต้องย้ายนะครับผมไม่ว่าคุณจะไปตกนาวิกโยธินไปตกกรมสรรพาวุธนู่นนี่นั่นแต่ทั้งหมด 4,000 คนจะไปนยเนี่ยนาวิกโยธินเนี่ย 2,000 คนนะครับผมซึ่งผมก็อยู่ใน 2,000 คนนั่นแหละ คือมันเท่นะตอนนั้นอะมองตอนเป็นทหารใหม่แล้วมองเห็นพวกแบบนาวิกโยธินมาจัดแถวเท่จังวะ มันจัดแถวเร็วจังวะแล้วก็เป๊ะนิ่งเปี้ยนะครับผมพอไปตกแล้วก็ถึงรู้นะครับผมโหโคตรเข้มเลยนะครับ <laughs> โคตรเข้มเลยการจัดแถวนี่เขามีตำแหน่งอยู่แล้วเฮ้ยคุณต้องยืนตรงนี้ตลอดคุณต้องนู่นนี่นั่นตรงนี้ตลอด แค่แบบ มาจัดแถวแบบขยับตบยุงนิดนึงโดนกระโดดถีบ <laughs> เอาประมาณนั้นเลยประมาณนั้นเลยนะครับโคตรโหดโคตรโหดนะครับอ้าวโอเคทำอะไรอีกโอ้ ไม่เคยร้องไห้ก็ร้องไห้นะครับผมอันนี้พูดแบบไม่อายนะครับผมพูดแบบไม่อายนะครับผมวันเยี่ยมญาติอะไรเงี้ยนะครับผมพ่อแม่มาเยี่ยมทำกับข้าวมาให้กินโอ้ยดีใจนะครับผมดีใจนะครับผม อะไรอีกล่ะเรื่องความ dark ให้ถ้าสมมุติได้ไปเป็นจริงๆนะครับแต่จริงถ้าถามผมนะก็หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับหลีกเลี่ยงได้ด้วยเหรอ มันก็มีวิธีนะครับผมก็ไม่พูดแล้วกันเนาะโอเคสมมุติเรามีทางเลือกเราก็ไม่เป็น ไม่ทำไปไม่ได้นะครับผมก็ไม่ต้องไปนะไม่ต้องพูดแล้วกันเนาะมันไม่ไปยังไงนะครับผม โอเคสมมุติได้ไปเป็นแล้วอันนี้ผมเล่าให้ฟัง <laughs> ยาวยาวยาวเลยนะครับผม ก็อะไรอะระวังเรื่องของหายนะครับผมร้อยพ่อพันแม่นะครับผมอย่าไปไว้ใจใครเยอะนะครับผม เดี๋ยวก็จะพลาดนี่แหละเหมือนผมนี่แหละ <laughs> เรื่องตรงเรื่องตังก็อย่าให้กันยืมนะครับผมเรื่อง ของหายนี่หายจริงๆนะครับผมโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับผมปกติเขาก็ยึดถูกไหมฮะก็ยึดนั่นแหละนะครับผมแต่พอวันจะย้ายหน่วยตอนนยเนี่ยจะย้ายหน่วยอีกฝึกสอบ2เดือนแล้วนะเป็น4เดือนแล้วนะครับผมฝึกนยเสร็จเป็น4เดือนจะย้ายค่ายเขาก็จะแจกโทรศัพท์คืน จะแจกโทรศัพท์คืนได้โทรศัพท์มามันก็ต้องชาร์จถูกไหมฮะเราก็ชาร์จคืนสุดท้ายที่กองร้อยคืนสุดท้ายก็ต้องชาร์จไว้บนหัวนอนนั่นแหละนะครับผมตื่นเช้ามาหายครับผมแล้วไม่ได้หายคนเดียวนะ หายหลายคนด้วยนะครับผมสงสัยไหมแล้วทำไมเขาไม่ตามไม่อะไรให้เหรอ เขา พูดตรงๆไม่สนใจเขาไม่สนใจนะครับผมแล้วก็มันจะฉุกละหุกไปหมดอะวันย้ายค่ายอะนะครับผมตื่นเช้ามามันต้องรีบแบกถุงทะเลวิ่งวิ่งวิ่งไปขึ้นรถนู่นนี่นั่นและแล้วแต่ใครจะมารับไปไหนนะครับผมไปหน่วยไหนต่อนะครับผม เมื่อผม เดี๋ยวยังไม่จบที่ได้นี้นะครับผม อะไรหายอีกนะครับผม สิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดหายครับอะไรครับกางเกงในหายนะครับผม คือไม่ใช่โรคจิตไม่ได้อะไรหรอกนะครับผมมันอาจจะมาด้วย ผมสันนิษฐานเอาเองนะผมโลกสวยเอาเองนะอาจจะแบบเฮ้ยมันเหมือนกันนะเนาะนะครับผมอาจจะหยิบผิดหยิบอะไรนะครับผมพอของฉันไม่เจอฉันตากไว้มุมนี้ มันไม่มีใส่อ่ะมันก็ต้องหยิบของคนอื่นอ่ะอะไรผมเดาเอานะประมาณนี้นะครับผมแต่โดยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็หายครั้งหนึ่งแล้วผมก็ไม่ตากกับราวตากผ้าตรงที่อาบน้ำอีกเลยนะครับผมก็มาตากอยู่บนหัวนอนผมนี่แหละนะครับผมบน คือมันต้องหลบๆอ่ะนะครับผมเวลาโดนตรวจโดนแดกโดนอะไร <laughs> ก็สนุกสนานบันเทิงกันไปนะครับผม อะไรอีกอ่ะผมย้ายไปอีกอัน4 เดือนแล้วนะครับผมย้ายไปอีกหน่วยนึงนะครับผมไปตกกับ เขาก็จะเอาปอตรีเนี่ยไปตกที่หน่วยนี้นะครับผมคือเรียกว่ากรมสนับสนุนแล้วกันนะครับผมก็ไป โชคดีอีกมันไม่ใช่โชคดีผมประชดนะครับผม โดนการเกณฑ์การสวนสนามในปีนั้นพอดีเรียกว่าฝึกยันปลดนะครับผมฝึกยันปลดเลยนะครับผมก็การสวนสนามคือก็มาเดินตบเท้าตบตีนแตกอ่ะนะครับผมตากแดดเงี้ยทั้งวี่ทั้งวันอันนี้ไปค่ายสนามตรงอันนี้ไปภาคสนามนะครับตรงนี้ตรง หัวกะโหลกห้วยหน่วยลาดตระเวนพันลาดตระเวนนะครับผมตรงนี้นะครับผมเหนื่อยมากๆนะเหมือนไปออกค่ายสนามไป 4-5 วันนะครับผมสนุกดีนะครับผมสนุกดีก็ อะไรที่ไม่ได้เจอก็ได้เจอนะครับผม ถ้าให้ผมแนะนำนะ ไม่ต้องไปนะครับผมแต่โดยส่วนตัวผมเองผมผ่านมาแล้วนะครับผมแล้วผมได้อะไรมาจาก ค่ายบ้างนะครับผมไม่กากก็เกลื่อน <laughs> พูดเล่นนะครับผม ก็สิ่งที่เราได้ออกมาจากค่ายนะครับผมหลังจากที่เราจบมาแล้วเนี่ยสิ่งที่เราได้จริงๆเราออกมาใช้ชีวิตในโลกภายนอกเนี่ยได้สบายนะครับผมเพราะว่าเราผ่านสิ่งที่สำหรับผมนะครับผมผ่านสิ่งที่เหนื่อยที่สุดมาแล้วคือวิ่งแบบ วิ่งจนไม่ไหวแล้วแต่ต้องคิดว่า เรามัน มีหน้าที่วิ่งมีหน้าที่ก้าวไปข้างหน้าก้าวไปก้าวไปจนไปถึงเส้นชัยจนไปถึงกองร้อยเขามีวิ่งแข่งกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับผม ก็คือมีหน้าที่วิ่งวิ่งอย่างเดียวนะครับผม เป็นไรไม่สนนี่วิ่งแข่งกันนะวิ่งแข่งกันแต่เห็นสภาพอาจจะไม่ไวใช่ไหมฮะคอมแบทครับผมแต่งชุดเนี่ยโคตรเหนื่อยเลยเนี่ยต้องหิ้วกันแล้วเห็นไหมฮะ มีหน้าที่วิ่งวิ่งอย่างเดียวนะครับผม อันนี้แข่งกันนะครับผมแต่ละกองร้อยคือเขาจะแข่งกันนะครับผมเขาจะแข่งกันทำคะแนนนะครับแข่งกันทำคะแนน ใครกองร้อยไหนที่แบบยิงปืนดีวิ่งดีนะครับผม เจ้านายก็ได้หน้านะครับผมเจ้านายก็ได้หน้านะครับผมอันนี้ก็วิ่งเสร็จเดี๋ยวแข่งแล้วมีแข่งอะไรอีกแล้วก็ย้ายนะครับผมย้ายหน่วย เดี๋ยวก็มีผมอยู่นะครับนี่ตอนนี้อันนี้ถึงเส้นชัยแล้วนะครับผม ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับเป็นประสบการณ์ที่ดีบางคนก็ไม่ดีก็อันนี้ <laughs> นี่ผมเองนะเนี่ยยืนตบมืออยู่นะเจอพอดี นี่ครับยกไม้ยกมืออยู่นี่นะครับผมนี่เพราะว่าผมเห็นครูฝึกถ่ายผมก็ชอบนะครับผมก็ขอออกกล้องหน่อยนะครับผมก็ตั้งใจจะซื้อแกอยู่แล้วนะครับผมอ่ะเรื่องของครูฝึกก็มีทั้งดีและดีน้อยหน่อยละกันดีน้อยหน่อยนะครับผม ดีก็ดีมากๆนะครับผมดูแลเรารักเราเหมือนลูกนะครับผม ให้ เงินทหารเกณฑ์ยืมอ่ะให้เงินทหารเกณฑ์ยืม แล้วก็ไม่ไปคืนเขาผมก็ไม่รู้มันเพื่ออะไรเงินก็ไม่เยอะ ไม่ไปคืนครูครูเขาโอ้โห ผมนี่ขึ้นแทนเลยนะ ครูเขาโอ้โหรักดูแลเราเหมือนลูกนะครับผมแต่ไอคนที่ไม่ดีเนี่ยหมายถึงไม่ใช่นักเรียนนะครูเนี่ยที่ไม่ดีเนี่ยเขาก็มีจริงๆนะครับผมเกี่ยวกับการใช้กำลังนะครับเกี่ยวกับการใช้กำลังโดยไม่มีเหตุผลนะครับผมก็โดนนะครับผมก็ ถ้าผมเห็นหน้าผมก็จะ กระโถนสักทีนะขอยืม <laughs> จานเบียร์ <laughs> พูดไปเรื่อยนะครับผมทำอะไรไม่ได้หรอกเราทำอะไรไม่ได้หรอกนะครับผมเราก็ได้แค่ เหมือนเป็น ไม่พูดแล้วกัน <laughs> นะครับผมไม่พูดแล้วกันโอเคนะครับผมนี่ก็เป็นประสบการณ์ในค่ายทหารนะครับผมการออกมาใช้ชีวิตข้างนอกเนี่ยการรับความกดดัน กับงานกับสิ่งที่เราจะเจอภายนอกเนี่ยเรียกว่าไม่ได้ครึ่งของสิ่งที่เราผ่านมาแล้วนะครับผมอันนี้คือมุมมองในคนที่เป็นมาแล้วกันคนที่ผ่านมาแล้วนะครับผมก็มาพูดณจุดนี้ได้นะครับผมแต่เรื่องของความรู้นะครับผมออกมาผมประกาศตัวแปรแทบไม่เป็นนะครับผมการเรื่องของการเรียนการอะไรเนี่ยต้องไปฟื้นใหม่หมดนะครับผมเรียกว่าอยู่ในนั้น ผมถอดสมองไว้บ้านนะครับผม <laughs> ไม่ต้องเอาไปไม่ต้องเอาไปนะครับอันนี้ผมนะอันนี้โดยส่วนตัวผมเองนะครับผมโดยส่วนตัวผมเองนะครับผมอันนี้ก็มันนี่แข่งกันเดี๋ยวก็จะย้ายแล้วนะครับผม สนุกสนานนะครับผมสนุกสนาน ถ้าให้ผมเตือนนะอย่าไปให้ใครยืมตังค์ <laughs> นะครับเอาพูดคุยกันสบายๆนะครับคลิปนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นมุมมองของผมเองนะครับผมจากทหารเกณฑ์นะครับผมผัด 2/58 นะครับผมก็ปลดมาเมื่อ ปี 59 เดือนกุมภานะครับผมแล้วก็มาหางานหาการทำต่อนะครับผมก็เอาไปโม้ได้นะครับผมว่าเอ๊ะผ่านการเกณฑ์ทหารมาอย่างงู้นอย่างนี้นะครับผมเราก็มีระเบียบวินัยมีอะไรในระดับหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับผมหลักๆก็คืออยากให้อยู่ที่มุมมองของคนนะครับผมว่าเราจะเอาอะไรออกมานะครับผมบางทีผมก็เห็น บางคนก็เสียเวลาชีวิตผมก็เห็นด้วยนะครับผมก็เห็นด้วยนะครับผมก็เสียเวลาชีวิตจริงๆนะครับผมเอาเวลาไป ทำการทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวดีกว่านะครับผมเฮ้ยคนหนีเกณฑ์ทหาร หมายถึงอยู่ในค่ายแล้วหนีก็มีนะผมก็เข้าใจเขานะครับผมเพราะว่าเป็นเพื่อนผมเองเนาะก็คือเขาก็คิดถึงลูกคิดถึงครอบครัวนะครับผมก็หนี หลายคนด้วยนะครับผมไม่สนใจเขาที่ค่ายเขาก็ไม่สนใจเขาก็ไม่ตามนะเขาก็ไม่ตามนะครับผมแต่ก็เราถ้าเราหนีทหารเนี่ย เราก็จะทำอะไรเกี่ยวกับราชการเนี่ยเกี่ยวกับเอกสารราชการเช่นอะไรแจ้งเกิดลูกอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ได้นะ <laughs> คมสันเพื่อนผมเองคมสันนะครับผมตัวฮานะครับผม คือที่สนิทกันมันก็จะเป็นคนในจังหวัดเดียวกันคนในภาคเดียวกันเนี่ยเขาจะสนิทกันนะครับผมมันจะฟีลลิ่งเดียวกันนะครับผม <laughs> โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับ ไม่รู้ว่าจะตอบโจทย์เราหรือเปล่านะครับผมจะได้ไอเดียหรือไม่นะครับผมแต่ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์นะครับผมจะมีประโยชน์จะ หรือว่าจะได้เตรียมตัวนะครับผมจะได้เตรียมตัวนะครับผม ก็ฟิตร่างกายแล้วเราก็จะไม่เหนื่อยมากนะครับผมแต่ถ้าอยากไปลดความอ้วนอยากไป <laughs> ถ้าอยากไปลดความอ้วนนะครับผมไป อยากแข็งแรงอะนะครับผมไปฝึกแต่ ไปนี่ก็ได้แต่ถ้าถามผมไม่ต้องไปนะเสียเวลาชีวิตนะครับผมโอเค นะครับผมในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปเขียนโปรแกรมกันต่อนะครับผมขออนุญาตขออภัยนะครับที่เอามาแทรกด้วยนะครับผมแต่เดี๋ยวต้องรีบทำนะครับเดี๋ยวคุณ Leo จะ โดนก่อนนะครับผมผมต้องรีบมาย้ำเตือน <laughs> โอเคนะครับผมสุดท้ายนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ